เธอคนนี้ปรี๊ดแตกเพื่อนบ้านเดินมาพูดว่าบ้านนี้ดาราตกอับ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวดาวร้ายที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นมากมาย อย่างแก้มบุ๋ม ปรียาดา ที่ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานการแสดงของเธอผ่านจอแก้วเท่าไหร่ แต่ก็จะได้เห็นตามโซเชียลบ่อยขึ้น เพราะล่าสุดผันตัวเป็นแม่ค้า ซึ่งประเด็นการงานนั้น แก้มบุ๋มได้เปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มว่า ไม่มีผลงานมา 5 ปีแล้ว มีแค่รับเชิญแวบๆ ซีรีส์เล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้ก็แกะหอยโชว์ หอยไข่มุกไม่ใช่หอยอย่างที่พวกคุณคิด หอยมุกค่ะ หอยมุก มันมาจากความที่หนูชอบด้วย ก็เลยมาไลฟ์ขายหอย ถามว่าทำไมเข้าสู่วงการแม่ค้าขายหอย คือเราชอบ เหมือนกับว่าคนไทย ชอบลุ้นชอบเรื่องเสี่ยงดวงแปลกตา อันนี้เป็นเรื่องความตื่นเต้น เปิดมุกเสร็จต่อยอดเป็นเครื่องประดับยังไง ซื้อมุกขั้นตอนหนึ่ง ซื้อเครื่องประดับขั้นตอนหนึ่ง โดนวิจารณ์ว่าเป็นดาราตกอับ จนต้องมาเป็นแม่ค้า หุยข้างซอยบ้านเขาเดินมาแล้วก็บอกว่าบ้านนี้ดาราตกอับ อยากจะกระโดดทุบหัว หนูอยากจะบอกว่าดูบ้านพี่ก่อนไหมคะ เขาฟาดหนูได้ทำไม หนูจะฟาดกลับไม่ได้ หนูไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเงินเข้ากระเป๋าหนู วันหนึ่งเขาอาจจะมาเป็นลูกค้าหนูก็ได้ คนที่งอมืองอเท้า คือคนที่ไม่มีค่า แต่คนที่ทำงานหาเงินตลอดเวลา คือคนที่มีค่า การทำงานช่องทางเดียว ไม่ใช่ทางรอดของณวันนี้